Got in the house. I'm still cooking.
สวัสดีค่ะทุกคน
Cup cup.
สวัสดีครับ นะขอบคุณครับ
That too. Sorry crap. I'll get it right one of these days.
<laughs> ช่องเก่าช่องเดิม ที่เก่าที่เดิมมุมเดิมเดิมค่ะ
Dum dum.
<laughs>
I heard that.
The, the same place. <laughs> I say I said same place every day, the same place. วันนี้ยายจะมาทำบราวนี่ <laughs> บราวนี่ บราวนี่
Brownie.
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
Supreme.
<laughs>
What? What?
เราใส่ใส่แป้งไปในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะปั้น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 ตัดใส่ก่อน ใส่เครื่องปรุงก่อน <laughs> อันนี้ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตไปแล้ว น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืช แล้วก็น้ำ What? Yeah. Yeah. Huh? Mm-hmm. A little bit sound.
What? Can't hear your T V.
<laughs> หนึ่งสองสามน้ำสามช้อน ลูกเตายุ่งเหยิง แล้วเราก็จะมาปั่นกัน ปั่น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  เดี๋ยวให้ยายปั่นเสร็จก่อนเนาะ กลับมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ปั่นเสร็จแล้วนะคะทุกคน mix ผสมกันก็จะได้บราวนี่แบบนี้ แล้วเดี๋ยวยายก็จะใส่ใน ใน ถาดที่เอาเข้าเข้าอบนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะอบเราก็เอามา น้ำมันมาใส่นิดนึงก่อน ถาดที่เราจะอบ มันจะได้แบบ ไม่ติด ไม่ติดถาดเนาะเวลาเราอบ จริงๆถาดนี้มันก็เป็นเขาเรียกอะไรอะไรอะ non stick มันก็ไม่ติดอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ช่วยให้มัน ช่วยเพิ่มมันจะได้ไม่ จะได้หอมหอมอ่ะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ที่เก่าที่เดิม ที่เก่าที่เดิม ยังไม่รู้จะไปไหน เอาไว้ให้หน้าร้อนก่อน อยากจะพาไปเที่ยว อยากจะพาทุกคนไปเที่ยว ใครอยากจะไปไหน บอกยายมายายจะพาไปเที่ยว ทุกที่ที่ทุกคนอยากจะไป <laughs> ยายจะพา ยายจะพาทุกคนไป ถ้ามีค่ารถนะ <laughs> ถ้าไม่มีค่ารถก็ โบกรถบัสไปก็ได้ <laughs> โอเค แล้วตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็จะใส่บราวนี่ไปที่ถาดนะคะ สอนสูตรมั่วๆอีกแล้ว <laughs> อืม แต่ครัวเก่าๆ ครัวเดิมๆ ที่เดิม อาหารก็แบบเดิมๆ ง่ายๆ เพราะทุกคนก็ต้องกินเนาะ <laughs> มันก็ต้องกิน มันก็ต้องทำทุกวัน คิดถึงบ้านนะ คิดถึงเมืองไทยนะเนี่ย คิดถึงเมืองไทย อยากกินก็ไปซื้อเอา สบายสบายง่ายๆ ที่นี่อยากกิน อย่างพวกนี้ก็มันก็มี มี มีซื้อนะคะ แต่ยายก็อยากทำ <laughs> อยากคิดว่าตัวเองทำเป็นไม่งั้นเหอะ <laughs> จริงๆก็ดู ดูตามเขา ดูตามคนอื่นเขาทำ เราก็เอามาจำมาทำตามบราวนี่ ขอ ขอให้มันไล่ลมกัน เอาให้มันเป็นเรียบๆ เป็น เป็นเรียบๆ แล้วก็เอาเข้าตู้อบ นี่รอให้ ให้ตู้อบมัน เอ่อ ถึงสามร้อยกว่าก่อน ให้มันร้อนก่อน แล้วเราก็เอาเข้าตู้อบ แล้วเราก็จะมาดูกันว่า บราวนี่ของยายหน้าตาจะเป็นยังไง <laughs> จิบกาแฟรอกัน สีม่วง สีม่วง <laughs> ดูสิ สวยงาม <laughs> สวยงาม แก้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่าบราวนี่ยายจะเป็นยังไง <laughs> สวัสดีจ้า ยายกลับมาอีกแล้ว กับครัวเดิมๆที่เดิม
Huh?
แต่บราวนี่ยายเสร็จแล้ว <laughs> เกือบแล้วเกือบเสร็จแล้ว รออยู่ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามยาย และอีกอย่างหนึ่งถ้าใครยัง ถ้าใครเพิ่งมาก็ช่วยกดติดตามยายให้ด้วยนะคะ <laughs> อยากมีคนติดตาม <coughs>
What?
อย่า มา รออยู่รออยู่รออยู่ <coughs> รออยู่รออยู่รออยู่ ขอบคุณที่ติดตามยายนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ <laughs> ดูยายนกน้อย ที่ไร้สาระไปวันๆ โอเค โอเค เฮ้ เดี๋ยวเราก็มาเช็คกันก่อน เช็คว่ามันมันมัน มันสุกหรือยัง ก็เอาไม้เนี่ยมาจิ้มฟัน ทิ่ม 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 ก็ยังติดนิดหน่อย ถือว่าก็โอเค แต่ว่ายายอยากให้มันกรอบนิดนึง ก็ อีกสองนาที <laughs> สองนาทีก็ กรอบ เดี๋ยวอีกสองนาทีมาดูกัน อีกสองนาทีมาดูกัน สองนาทีแล้วเรามาดูกัน ทีนี้ก็ มา มาดูว่าบราวนี่ของยายเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง <laughs> มาดูกันนะคะว่าบราวนี่ของยายหน้าตาจะเป็นยังไง นี่ เห็นไหมล่ะคะ น่ากิน แล้วเราก็จะมา ตัด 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 ให้เป็นชิ้นๆ แล้วเราก็จะมาทานกัน <laughs> ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูช่องไร้สาระของยาย ขอบคุณขอให้ทุกคน มีความสุข ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ให้ยายถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วย <laughs> ขอทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>